ตอนนี้เราอยู่หนองพญาพรหม ปลาเริงร่า ช้างร้อง ทุกอย่างทำงานได้เหมือนในคลิป แต่การจะทำงานได้ต้องหยอดเหรียญครับ 10 บาท เลือกเอาว่าเราจะหยอดอะไร ถ้าหยอดเสร็จทางนู้นก็จะเป็นพ่นน้ำพ่นไฟครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาเล่นน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นช้างร้องพร้อมน้ำ หยอดอะไรครับ ช้างร้องแล้วพ่นน้ำ มาแล้วครับเว้ย <laughs> 10 บาทครับ สามารถหยอดเหรียญได้ช้างร้องพ่นน้ำได้ด้วย ถ้าเราจะดูอย่างอื่นก็จะมีเนี่ยครับ มีพ่นไฟ มีพ่นน้ำพญานาคพ่นน้ำพ่นไฟเมื่อกี้เพิ่งหยอดไป หยอดแล้วครับ หยอดอะไรดีครับ หยอดเลยหนูหยอดเลยลูกหยอดเลย หยอดใหม่แสดงว่าเหรียญ
เอาเหรียญนี้น้องเอาเหรียญที่อ้ายก็ลื่นนะลูก
หยอดเลย อ้าวตอนนี้เราเป็นอะไรครับ เราหยอดอะไร
พ่นไฟ
นู่นอ๋อมังกรพ่นไฟนู่นครับพ่นน้ำกับพ่นไฟอยู่ด้วยกันนี่อย่างสวย หยอดมังกรพ่นไฟครับ อย่างสวยครับ พ่นน้ำครับ พญานาคนู่นครับนู่น พญานาคพ่นน้ำ ครับ แล้วก็จะมีพ่นไฟมาเป็นคู่
ช่วยเหลือวัดช่วยเหลือวัด
อ้าวอันนี้ปลาเริงร่าครับ ปลาเริงร่าก็จะเป็นน้ำขึ้นตรงนี้ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เป็น พ่นน้ำพ่นไฟเป็นช้างครับแล้วก็อันนี้เป็นปลาครับ ปลาเริงร่า
จ้ามันก็หลอก
ครับผม ตอนนี้เราจะหยอดเพิ่มครับ มาจะหยอดอะไรครับหยอด อะไรครับ
จะอะไรไม่มาออกมาสิเราจะ
หยอดเลยหยอดเลย
หยอดช้างร้อง
ช้างร้องหยอด
พี่มาหยอดนี่10 บาท
อ่
หยอดสิ
หยอดเลยครับพอเราหยอดเสร็จ ปุ๊บ เราก็จะมาเห็นช้าง ทั้งร้องทั้งพ่นน้ำครับ แล้วตรงข้างหลังมันจะมีพ่นไฟพ่นน้ำ
มันมีพ่นไฟ
พ่นน้ำ
10 บาท พญานาคพ่นน้ำ เอาพ่นน้ำ พ่นน้ำ
อามะจะหยอดอีกครับ ตอนนี้ อามะจะพ่นน้ำหรือพ่นไฟครับ
พ่นน้ำ พ่นน้ำ
พ่นน้ำ หยอดปุ๊บครับ
โอ้ย โอ้ย
เหรียญไม่ได้ หยอดใหม่ครับ
อันนี้พ่นน้ำนะนี่
อ๋อ
อันนี้พ่นเหรอวะ
อันนั้นช้างร้องถูกแล้วครับ อันนั้นแหละครับ อันนั้นแหละ พญานาคพ่นน้ำ
นี่ นี่ พ่นน้ำ
อ้าว หยอดครับ
โอ้ย
หยอดแรงๆ ครับ แสดงว่าเหรียญมานี่บ่ได้
โอ้ย มีเหรียญอีกไหม เหรียญสูงไหม
อ๋อ บ่ได้